เปิดจำนวนเงินที่อิงฟ้า วราหะ ได้หลังจากครองที่ 2 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 25 ตุลาที่ผ่านมา การประกวดในครั้งนี้มีสาวงามกว่า 68 ประเทศทั่วโลก สรุปผลการประกวดทั้งหมดคือ รองอันดับที่ 3 ได้แก่มิสแกรนด์เวเนซุเอลา รองอันดับที่ 2 ได้แก่มิสแกรนด์อินโดนีเซีย รองอันดับที่ 1 ได้แก่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ผู้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 คือมิสแกรนด์บราซิล ซึ่งอิงฟ้าสามารถคว้าที่ 2 มาได้และเธอก็ได้เงินในการประกวดครั้งนี้อยู่ที่ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 227,640 บาท